สำหรับบทนี้เป็นบทที่ง่ายๆ ความจริงเราคุยกันยังไงก็เข้าใจนะฮะ เพราะว่าถ้าเราทำ Fan Page มาแล้วเนี่ย เรามีลักษณะเป็นโรงเรียนใช่ไหมครับ แล้วปกเนี่ยเราก็มีปกที่สวยงามอยู่แล้ว ข้อความก็ชัดเจนนะครับ คราวนี้โอกาสที่คนมาเห็นปกเนี่ยเขาสนใจแล้วล่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเองเนี่ย มองข้ามไม่ได้เลย คือเขาก็จะมาคลิกดูว่า รูปภาพคุณมีอะไรบ้าง นะครับ พอสนใจอีกระดับหนึ่งแล้ว ไปคลิกดูวิดีโอ โอ้มีวิดีโอ เรื่องอะไรบ้าง ประเภทไหน ถ้าเกิดว่าวิดีโอนั้นเนี่ย เขาดูแล้วรู้สึกว่าเขา happy กับการดูนะครับ ตรงกับใจที่เขาอยากจะได้เจอนะครับ ตรงนั้นเนี่ยทำให้เขา เรื่องไลค์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับ เรามีคนไลค์มากไลค์น้อย ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ ไลค์มากก็ดีกว่าไลค์น้อย แต่ถ้าไลค์แล้วไม่ได้คลิกเข้าไปเรียน เราถือว่าตอนนี้เราได้แค่ ห้าสิบ คะแนนเต็มร้อยเท่านั้นเอง แต่พอเขาคลิกเข้าไปเรียนแล้วสิครับ โอกาสที่สารประสานทำงานนะครับ และเขา say yes ในการร่วมธุรกิจ อย่างนี้ต่างหากครับ ได้ร้อยเต็ม คราวนี้ก่อนที่เราจะไปถึงร้อยเต็มเนี่ย เราทำให้ผ่าน ห้าสิบ นี้ก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือว่ารูปต่างๆเนี่ย อย่างที่ผมเอารูปมาโชว์ให้นะครับ จะเป็นรูปที่ผมมีการตกแต่งนะครับ ผ่านการตกแต่งนะครับมาบ้างนะครับ แล้วว่าเวลาเราวางภาพพวกนี้ไปเนี่ย เขาจะเห็นว่าเรื่องต่างๆที่เราสื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องประเภทไหน สมมุติว่าเราทำ Fan Page เรื่องโรงเรียนนะครับ แต่ว่าภาพที่สื่อเนี่ยเป็นภาพเรากับลูก ภาพเราเล่นกับหมา ภาพเราไปเที่ยว ไปเที่ยวน้ำตก ภาพเราทำอะไรเยอะแยะไปหมด ถามว่า คนเขาอยากจะเข้าไปเรียนไหมครับ เพราะมันเป็นคนละเรื่อง Fan Page เป็นเรื่องของการสื่อนะครับ การสื่อในทางโฆษณา แต่ว่า พอเราเอาการสื่อในความเป็นส่วนตัวเข้าไปเนี่ย แทบจะไม่ไม่เกิดผลกับ Fan Page เลย ยกเว้นว่าเราเป็นคนที่ประชาชนทั่วไปเขาติดตามเราอยู่เท่านั้นเองนะครับ เราอาจจะเป็นดาราเป็นศิลปินว่าไปอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังจะเน้นในเรื่ององค์กรเรา เพราะนั้น เราจะต้องเลือกรูปที่มีความเกี่ยวเนื่องกับองค์กร อย่างองค์กรเราเป็นโรงเรียนเนี่ย เราจะสอนอะไรนะครับ วิชาไหนจะมีประโยชน์กับใคร ภาพต่างๆพวกนี้ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดาวน์โหลดตรงนั้นเข้ามาได้เลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดมาเนี่ย เราก็เอาภาพพวกนี้ มาวางอยู่ในรูปภาพของเรานะครับ รูปภาพ ซึ่งเป็นภาพนิ่งนะครับ และวิดีโอ เราจะมีคลังภาพนะครับ เราเรียกว่าเป็นคลังคอนเทนต์ของเราเลยนะฮะ ในคลังคอนเทนต์ของเราเนี่ยจะอยู่ในลิงก์ลิงก์หนึ่งนะครับ ที่ผมจะส่งให้นะครับ คราวนี้ในนั้นเนี่ยจะมีตั้งแต่ปก ทั้งปกโปรไฟล์ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ปก Fan Page นะครับ พร้อมทั้งกับโลโก้จำนวนมาก เรื่องพวกนี้เราทำจนกระทั่งไซส์มันเป๊ะแล้วนะครับ ภาพนิ่งที่จะมาเสริมภาพลักษณ์ใน Fan Page ที่ผมเพิ่งพูดจบเมื่อกี้นะครับ ซึ่งก็มีจำนวนมากพอสมควร อันนี้เราไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่าคนที่เขาจะดูภาพจริงๆแล้วเนี่ยเขาดูภาพต้นๆ หรือว่าเป็นภาพที่เด่นๆ ในการที่จะเกิดประโยชน์กับเขานะครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะสื่อ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งนั้นเยอะสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ให้เน้นภาพที่จะสื่อแล้วเกิดประโยชน์กับเขา ซึ่งผม classify ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนภาพนิ่งคำคม นะครับ ภาพนิ่งคำคมก็เป็นภาพนิ่งนะฮะ และภาพเคลื่อนไหว สำหรับการ branding เพื่อนๆพอจำเรื่อง branding ได้ไหมฮะทำตัวเองให้เป็นซุปตาร์ทำตัวเองให้เป็น the star ใน Facebook นะครับ การ branding จะทำในเดือนแรกนะครับ ซึ่งเราเน้นไปที่ภาพนิ่งนะครับ แต่จะมีเกี่ยวเนื่องมาด้วย เราสามารถจะทำภาพเคลื่อนไหวที่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นแอนิเมชันสั้นๆ เพื่อทำให้เขาเปิดดูนิดเดียวนะครับ และมีความสุข โดยที่ไม่ต้องย้ายพื้นที่การดูมาอยู่ในเว็บเพจเรานะครับ ให้เขาดูตรงนั้นเลย เพื่ออะไรฮะ เขาจะได้รู้ว่าเราอ่ะคนดีมีฝีมือนะครับ คนดีด้วยนะครับ แล้วก็มีฝีมือด้วย ก็ branding ตัวเองให้เขามีความชื่นชอบเรา เวลาต่อไปถ้าเราโพสต์ลิงก์ต่างๆ ที่จะเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจของเรา เขาก็ไว้วางใจนะครับ เปิดเข้าชมด้วยความคิดบวก เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ผมเตรียมไว้ให้เยอะมากๆ และจะมีโครงการนะครับ ในการจัดประกวดด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยยังอุบไว้ก่อนนะครับ แล้ววิดีโอเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเขาเข้ามาดู ใน Fan Page แล้วนะฮะ ตอนนี้เขาเปิดประตูโรงเรียนเราเข้ามาแล้ว เขาอยากเห็นแล้วว่ามีวิดีโออะไรบ้าง ตรงนี้ผมจะมีแอปแอปหนึ่งนะครับ ซึ่งเอามาสำหรับการบรรจุวิดีโอเลย คราวนี้ปัญหาที่พวกเรามักจะคิดกันว่า อ้าวแล้วเราจะเอาวิดีโอเข้ามาไว้ใน Fan Page เราได้ยังไง นี่แหละครับ ผมถึงต้องดึงแอปตัวนี้เข้ามาให้พวกเราใช้ เดี๋ยวมาดูการสาธิตนะครับว่าแอปตัวนี้ติดตั้งยังไง และพอเราติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ ดาวน์โหลดเอาวิดีโอที่ผมทำเนี่ย ที่ผมจัดเตรียมไว้ให้แล้ว ใส่ไปเลย คราวนี้ทุกโรงเรียนสาขาก็จะมีสื่อวิดีโอเหมือนกันด้วยนะครับ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่แต่ละโรงเรียนจะเลือกนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยภาพที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง ภาพลักษณ์เราโอเคเลย อันที่สอง ภาพเราคือภาพของโรงเรียนจริงๆ นะครับ ให้ประโยชน์กับผู้คนจริงๆ ดังนั้นการทำการตลาดแบบชวนคนมาเรียนฟรีย่อมทำได้ง่ายกว่า นะครับ เขาเห็นจากวิดีโอเขาเห็นจากภาพนิ่งเนี่ยเขารู้แล้วว่าใช่เลยที่เนี่ยเขาต้องการเข้าไปนะครับ เพราะนั้นเขากรอกด้วยความเต็มใจ และกรอกไปแล้วเนี่ยระบบทำงานสามภาษาจะทำให้เขา say yes เมื่อเขา say yes แล้วเนี่ยระบบก็จะ report ไปที่อีเมลของเจ้าของโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ ถึงเวลาแล้วนะฮะผมจะให้ดูการติดตั้งแอป แล้วก็การนำวิดีโอเข้ามาใส่ใน Fan Page ของเพื่อนๆนะครับ